สวัสดีนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่วงนะฮะรีวิวนะฮีโร่นะตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าไทยนะวันนี้ก็อยู่กับ ROUIE นะหรือ ROUIE ของเรานั่นเองนะตัวนี้ก็จะเข้าไทยในเร็วๆนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็น mage support นะ skill ที่สวยงามเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับผม เอาละฮะตอนนี้นะฮะก็อยู่กับตัวใหม่ของเรานะรับรองว่าโกงมากๆเลยนะตัวนี้ก็เป็น mage ตัวใหม่ฮะสามารถช่วยเหลือเพื่อนนะฮะหรือว่า skill ที่โกงมากๆเลยฮะตัวนี้ ครับผมแล้ว skill ติดตัวของเขานะเห็นไหมครับตรงนี้ฮะจะเป็นรูปเท้านะตรงนี้นะฮะเมื่อเพื่อนนะฮะหรือว่าฝั่งเรานะฮะมาอยู่ใกล้ๆเรานะฮะตัวนี้มันจะมีแสงออกมานะเชื่อมโยงกันนะมันก็จะทำให้ทั้งเพื่อนและเรานะฮะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองฮะตัวนี้กับ skill ติดตัวของเขาครับ เอาละฮะก็มาต่อกับ skill ที่หนึ่งเลยนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะทำการนะฮะวาง trap ไปที่ศัตรูพร้อมกับใบ้นะฮะตัวนี้ฮะสังเกตไหมครับเวลาเราวาง trap หนึ่งแล้วมันจะมีลูกกลมๆนะตรงท่าแรกนะตรงนี้เราวาง trap ปุ๊บเราสามารถนะกดเป็นลูกนะลูกแก้วจะวิ่งเข้าไป stun ศัตรูได้นะฮะตรงนี้ฮะเนี่ยฮะวาง trap ใบ้ปุ๊บแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งฮะก็จะทำการเป็นการ stun ศัตรูนะแล้วก็สังเกตสี่เหลี่ยมนะฮะมันจะมีสี่เหลี่ยมขึ้นมานะฮะเราวางไปตรงเนี้ยเราเข้าไปวิ่งนะไม่ว่าเพื่อนหรือเรานะถ้าอยู่ในรัศมีในสี่เหลี่ยมเนี้ยมันจะทำให้ตัวของเรานะฮะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ช่วยในการ fight ได้ดีเลยทีเดียวครับผม แล้วมาต่อที่ skill สองนะฮะตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับเห็นในรัศมีนะฮะตัวนี้ฮะเราสามารถนะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคือตรงนี้ฮะนะครับผมลองวางไว้ฮะแล้วจะเข้าไปอยู่ในวงนะฮะตรงนี้มันจะส่งเรานะฮะกลับไปที่ป้อมไฟฮะแล้วก็ทำให้เลือดเราเต็มพอดีเลยนะตัวนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมลองวางดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเรานะฮะถ้าเข้ามาอยู่ในรัศมีวงกลมตัวนี้ฮะมันสามารถนะส่งเราไปที่บ่อน้ำนะแล้วก็เพิ่มเลือดได้เต็มทันทีนะฮะดูนะฮะเวลาผมเสียเลือดนะฮะตัวนี้ฮะมันก็จะส่งเรานะปุ๊บนะฮะกลับมาบ้านแล้วเลือดเต็มนะสามารถออกไปไฟได้เลยฮะถือว่าโกงเลยทีเดียวนะตัวนี้นะเวลาเพื่อนบวกอยู่นะเลือดหมดนะเราวางแท็บไว้นะให้เพื่อนวิ่งเข้าไปนะตัวนี้ก็จะทำให้เรานะกลับบ้านได้ทันทีเลยครับผม กับ skill สองของเขาครับ ครับแล้วมาต่อกับ ulti เลยฮะเพื่อนๆจะเห็นนะวงกลมในรัศมีนะตรงนี้ฮะเราสามารถนะฮะวางไว้ตรงไหนก็ได้ครับใน map ครับตรงนี้ฮะเราวางไว้ปุ๊บนะตัวนี้นะฮะจะเห็นนะคล้ายๆรูป warp นะโผล่ขึ้นมานะตรงนี้เราสามารถนะกดอีกครั้งนะมันจะทำการเรียกเรานะหรือว่าเพื่อนเรานะครับเข้ามาอยู่ตรงวงที่เราวงไว้นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็น skill ที่โกงมากๆเลยนะเนี่ยเราวางไว้ตรงนี้ฮะเราเดินไปไหนก็ได้ฮะไม่ว่าเพื่อนเรานะจะ บวกอยู่บนหรือว่าล่างนะหรือว่าทำอะไรอยู่เรากดอีกครั้งนะเพื่อนเราห้าคนจะมาอยู่ในวงตรงนี้เลยฮะถือว่าเป็น skill ที่โกงมากๆเลยฮะตัวนี้ฮะเนี่ยฮะวางวงไว้นะเราสามารถกดเรียกหรือว่าไม่เรียกก็ได้ฮะตัวนี้ก็คือถ้าเพื่อนบวกอยู่หรืออะไรพวกนี้ก็จะดึงกลับมาได้เลยหรือว่าในอีกกรณีหนึ่งฮะกรณีที่เราอยู่บ่อน้ำนะแล้วเกิดเพื่อนนะเกิดทำการ fight อยู่ฮะเราวางวงกลมมาตรงนี้ฮะตรงบ่อน้ำเลยฮะเราเห็นเพื่อนไม่ได้เปรียบละตรงนี้ฮะเพื่อนกำลังบวกเลือดกำลังจะหมดแล้วนะเราสามารถกดอีกครั้งนะเพื่อเรียกนะฮะเพื่อนกลับมาที่บ่อน้ำได้เลยครับตรงนี้นะฮะกลับมาแล้วเลือดก็เต็มเลยนะฮะกลับมาปุ๊บเลือดเต็มปั๊บเลยครับก็คือโกงมากๆฮะเลือดเต็มสามารถออกไปบวกได้เลยนะสามารถดึงใครมาก็ได้ฮะสำหรับตรงนี้นะฮะถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมีตัวดีๆนะหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆพวกนี้ฮะผมก็จะมาทำการลงในช่อง YouTube ผมให้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปใหม่ๆนะก็จะมาเรื่อยๆนะตรงนี้ถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆก็จะมาทำเป็น อี พี อี พี ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม ครับแล้วมาต่อกับ ulti เลยฮะ